สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาของคนราศีกัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าราศีกันจะดวงดีดวงร้ายประการใดกับ โหรต้อม โหรชื่อดังแห่งรัตนโกสินทร์ เราคุยกันอยู่ที่ หลังพญาข้างๆจังหวัดร้อยเอ็ด
พญาคันคากจังหวัดยโสธร
เออ จังหวัดยโสธร โอเค
<laughs> โอเค
เพจขออาจารย์แนะนำเพจก่อนเลยให้โฆษณาเพจก่อนเลย
ครับเพจของผมชื่อเพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวครับ
ครับ
ปัจจุบันมีคนติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคนแล้ว
ครับ
นะครับก็จะเป็นเพจที่จะแนะนำว่า ชีวิตเนี่ยเราควรจะดำเนินไปยังไงอะไรยังไงให้ให้คิดในทางด้านบวกแล้วก็พยากรณ์ในทางด้านบวก
ครับผม
ครับ
โอเค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ราศีกัน
ครับ
ราศีกันดวงดีขนาดไหน ราศีกันหมายถึงคนเกิดเดือนไหนครับ ถึงว่า
ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาเนี่ย
ครับผม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นชาวราศีกัน
ครับ
ราศีกันธาตุดิน
ครับ
มีลักษณะเป็นราศีที่อ่าเป็นหญิงสาวสวย
ครับ
นี่นะครับหญิงสาวสวยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เกิดสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาคนชาวราศีกันเนี่ย
ครับ
จึงมี จิตใจที่อ่อนโยน
ครับ
ผมเรียกชาวราศีนี้ว่าเป็นราศีแห่งการรับใช้
ครับผม
เพราะว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่ว่าแทบจะไม่ดูตัวเองเลย
ครับผม
ช่วยแต่คนอื่นอย่างเดียวจนตัวเองบอบช้ำ
ในปี หกสี่ นี้คนราศีกัน
คนราศีกันเนี่ยครับเดี๋ยวขออนุญาตย้อนนิดนึง
โชค ครับ
ระบบการเงินของชาวราศีกันเนี่ยเสียหายมาแล้วเป็นเวลาสองปี
ครับ
เนื่องจากพระเสาร์สถิตอยู่ในราศีมังกร
ครับ
ทำมุมเก้าสิบองศากับ ภพ การเงินของชาวราศีกัน
ครับ
ระบบการเงินของชาวราศีกันนี่ถือว่าเสียหายมาก
ครับ
แต่ในปัจจุบันเนี้ยดาวพฤหัสเนี่ยสถิตราศีมังกร
ครับ
แล้วก็จะขึ้นสู่ในราศีกุม
ครับ
ซึ่งจะทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศาต่อภพการเงินของชาวราศีกัน
ครับ
ระบบการเงินของชาวราศีกันปีหกสี่เนี่ยฟื้นขึ้นมาทันทีเลย
ดีกว่าปี หกสาม หกสอง หกหนึ่ง
ถูกต้องปีดีกว่าปีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม
ครับ
ปีหกสี่เนี่ยระบบการเงินราศีกันเนี่ยฟื้นครับ
ครับ
ฟื้นแน่นอนแล้วระบบการงาน ระบบการงานของชาวราศีกันเนี่ย ราศีกันเนี่ยมีภพกัมมะเนี่ย คือเป็นดาวพุธเจ้าของเรือนภพกัมมะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวตนุลัคนาในราศีกัน
ครับ
ดาวพุธเนี่ย ปกติเนี่ยโคจรไม่ปกติแต่ผมดูรูปดาวช่วงโคจรของปีสองพันหกสิบสี่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ชาวราศีกันเนี่ยครับใครที่กำลังจะสอบเพื่อให้ได้งานอยู่เนี่ยก็จะได้ ก็จะสอบได้ สอบกพก็จะได้สอบ
มีภาษีกว่าราศีอื่น
จะได้ผ่าน
มีภาษีกว่าราศีอื่น
อ่าใช่ ราศีกันนี่มีราศีกว่าราศีอื่นมากเรื่องในเรื่องสอบ
ครับครับผม ครับ
แล้วในเรื่องงานเนี่ยถ้าจะสอบเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องงานเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยก็จะโชคดีกว่าราศีอื่น
โรคภัยไข้เจ็บของราศีกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงบ้าง
โรคภัยไข้เจ็บครับราศีกันเนี่ยอันเนี้ยต้องระมัดระวังเลยถ้าเจ็บไข้แล้วจะเจ็บนาน ถ้าเป็นแล้วก็จะเป็นนานเพราะว่า ดาวเนปจูนครับ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
ครับ
แก๊สพิษยาพิษอะไรเนี่ยคือดาวเนปจูน
ครับ
ดาวเนปจูนสถิตอยู่ในราศีกุม
ครับ
ซึ่งเป็นภพอริของ ราศีกันแปลว่าสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพท่านให้ดีมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเนี่ยท่านจะเจ็บนานป่วยนาน
ป่วยเรื้อรังป่วยเรื้อรัง
ป่วยเรื้อรังครับ
คือเป็นอะไรออดออดแอดรีบไปหาหมอ
รีบไปหาหมอเลย
ราศีนี้จะมี เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย
ใช่ฮะปีหกสี่
โอเค
เนี่ยเขาเรียกทุกขลาภไง พอได้ลาภเงินทองการงานหน้าที่การงานมันอยู่ดีมันนิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นทุกขลาภก็คือจะจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย
คือราศีกันเนี่ยให้ให้ระวังให้ระวังเรื่องสุขภาพเป็นหลักเป็นหลัก
ระวังสุขภาพเป็นหลักครับ
โอเค ราศีกัน ควรลงทุนกับราศีไหน ในปีหน้าเนี่ยหรือ
รา ราศีกันเนี่ยเขามีราศีมิตรของเขาก็คือราศีมังกรกับราศีพฤษภ
ครับ ครับ
อันเนี้ยก็คือเป็นเป็นเป็นมิตรของเขา
เป็นเป็นมิตรของเขา
ครับผม
ถ้าจะลงทุนร่วมกับไอ้สองราศีที่ที่นั่นอ่ะโอเค
ครับ
แต่ราศีไหนที่ลงทุนร่วมไม่ได้
ราศีที่ลงทุนร่วมกับราศีกันไม่ได้ก็คือ ราศีสิงห์ครับ แล้วก็ ราศีเมษ ราศีกุม
ครับ
สิงห์เมษกุมเนี่ยสามราศีเนี่ยอันเนี้ย เอ่อไม่ไม่เกื้อหนุนกัน
ไม่ถูกกัน ไปเกื้อหนุนกันนะครับ
ครับดวงไม่ค่อยเกื้อหนุนกัน
คือคือลงทุนได้แต่ไม่ต้องเยอะ
ใช่ฮะ
ถ้าหลีกเลี่ยงอะนะ
ถ้าหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงไปเลยครับถ้าจะเปลี่ยนดวงตัวเองนี่ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไปเลย
ถ้าหลีกเลี่ยง ถ้าจะหลีกเลี่ยงก็หลีกเลี่ยงไปเลย เพราะว่าลงทุนแล้วกับเพื่อนราศีนี้ไม่ work
ครับผม
โอเค ราศีกันควรทำบุญที่ไหน
ราศีกันเนี่ยครับ เอ่อ ถ้าจะทำบุญให้ให้ให้มีโชคบังเกิดโชคเนี่ยนะครับจะต้องทำบุญเกี่ยวกับเงินสด
ครับ
นะครับหรือหรือดอกไม้ไปถวายพระอย่างเงี้ยนะครับยี่สิบเอ็ดดอกหรือทำบุญเกี่ยวกับเงินสดยี่สิบเอ็ดบาทเพราะว่าเอ่อเงินสดนี่ก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นภพ
ครับ
เอ่อกระดุมพระ ภพการเงินของชาวราศีกัน
ครับ
ชาวราศีกันจะต้องทำบุญด้วยเงินสดยี่สิบเอ็ดบาท
ครับ
หยอดตู้อะไรก็ได้กดโอนเงินไปทำบุญที่ไหนก็ได้ยี่สิบเอ็ดบาทอันเนี้ยจะเกื้อหนุนมากบุญเนี้ยจะเกื้อหนุนชาวราศีกันมาก
ทำบุญ
ระบบการเงินจะดีโชคการเงินจะเข้ามามาก
ทำแค่ยี่สิบเอ็ดบาทพอนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่เยอะขนาดนั้น
ยี่สิบเอ็ดบาทฮะ อันนี้คือเคล็ด
เคสของราศีกันนะครับ
ครับ
อ่ะ ราศีกัน มีข้อแนะนำกับราศีคนราศีกันอีกไหม
เอ่อราศีกันเนี่ย ก็เป็นคนใจดีมากเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะท่านพยายามเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำมากจนเกินไป
ครับ
เวลาใครพูดอะไรเนี่ยเชื่อยากเพราะว่าศึกษามามาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องเอ่อมั่นใจในตัวเองให้มาก
ลด ครับ
อืม แล้วก็เวลาเชื่ออะไรก็ขอให้ปักใจเชื่อ
ครับ
ตั้งใจทำอันเนี้ยชาวราศีกันจะพบกับความสำเร็จ
นี่นะครับถ้าจะติดตามเพจดูดวงของอาจารย์ต้อมเพจอะไร
เพจดูดวงโหราศาสตร์ไทยระบบรังสีดาวครับใน Facebook search ชื่อผมก็ได้ครับสุทธิธรรมภาคเพียรก็ขึ้นชื่อเพจเลย
มีข้อสงสัยถามเข้าไปในเพจได้ไหม
ก็ถามได้ฮะแต่ว่าจะตอบช้านิดนึงเพราะว่าคนติดตามเยอะแสนกว่า
โอ้โหคนติดตามแสนกว่าแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
โอเคนะครับอันนี้สำหรับราศีกัน
ครับ
คือเราจะทำไว้ทุกราศีนะครับ
ฮะ
แล้วก็กดอ่านดูเองนะครับเพื่อความสบายนะครับเราจะแยกแยะเป็นสิบสองราศี
ครับ ครับผม
เฮ้ยราศีกันปีไหนดีดวงดีสุด ราศีกัน ดุปีไหนดีดวงดีสุด
ปีมะเสงครับ
ปีมะเสง
ครับผม
คนเกิดปีมะเสงราศีกันดวงดีสุด
ดวงดีสุดครับ
ครับแล้วปีไหนดวงไม่ดี
เอ่อ
ดวงไม่ค่อยดีดวงไม่ค่อยดี
ปีกุลครับ
ผมไม่ใช่ผมราศีตุล <laughs> คนเปิดปีกุลราศีกันดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ใช่ฮะ
ครับผม
ก็ต้องระมัดระวังครับ
ครับ
ก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
สวัสดีครับ